วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งแกงอ่อม
แกงอ่อมสูตรเชฟคุ้มวังไผ่
อย่าเอาชื่อคุ้มวังไผ่มาใส่เด้ มันจะเข้าไปเอง เป็นเชฟข้างในเลยนะ โอ้ หายใจออกว่าต้องกินเลยเนาะ พามาดูเคล็ดลับเลยครับ หลังครัวเลยนะ พามาดูหลังครัวเลยนะว่าความแซ่บอะไรมันอยู่ตรงไหน เคล็ดลับมาเปิดเผยครับมัน เฮ็ดให้เบิ่งทุกขั้นตอนครับ อื้อหือ กินแรง กินแบบ โอ้ เนี่ย เห็นบ่ เขาจะเอาข่ากับอันนี้ใส่ทีหลังครับ
เอามันสุกก่อน
โอ้ หัว
โอ้โห อะไรจะหู
ไอโฟนนำกันคือบ่ฮู้จักเฮ็ดไอ้อันนั้นได้ซั่นน่ะ โอ้ แรงมากอะ โอ้โห พี่ไหลแล้ว บ่ได้หรอก
อิหยังน่ะ บอกดูน้ำตาล โอ้ แซ่บเนาะ ใส่หลายอย่างเนาะ เอาเดี๋ยวแค่นี้แหละพี่น้อง ป่วยแล้ว
ชิมหน้ามึงนัวคักดีครับ ใส่ของห่อนเด้ ใส่ผักเข้าไปก็จางเลย เห็นบ่
จางไหม หวานแล้วใส่ผัก
โอ้ แซ่บเลย ลองผักใส่ดู น้ำบูจูพอดี ขั้นตอนสุดท้าย นี่แหละ นี่ครับผม คนหนึ่งเห็นกับเขาอยู่ นั่นแหละอยู่คนละมุมมันเนี่ย ต่างกันอยู่กันก็ได้ นะ เดี๋ยวพี่น้องมันเนี่ย โอ้โห หอมเนื้ออุจุอุจุเนาะ
มากินของอาทิตย์หน่อยเด้อ
มากินน้ำกัน ถ้าเป็นหนูคักเนาะรสชาตินี้เนาะ ถ้ารสชาตินี้เป็นหนูอะออมหนูอะ แซ่บยัง ยังแซ่บอีก เผ็ดเงี้ยวนะ เนื้อมันเปื่อยความเนาะ จะตุ๋นไปละ คิดถึงเรื่องไหนอย่างอื่นไม่ต้องคิดถึงครับ เดี๋ยวกินข้าวกัน
จ่ายเขาเลย
อ๋อใช่แล้วครับ